สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Sundae วันนี้จะมาเล่นเกม Loomian Legacy นะฮะ เดี๋ยวเข้ากันเลย อ๋อ เข้าเกมแล้ว Loomian Legacy <laughs> Wild of Shadow โอเคนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอ Roblox ผมต้องปิดเสียงไว้นะคะ เพราะเกมนี้เพลงติดลิขสิทธิ์ <laughs> เอ่อ New Game New Game เลยฮะ ไม่เคยเล่นมาก่อน เอ่อ ใน ไอ ดี นี้ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะ มีทิสทาว เมืองอะไรเนี่ย เออ ใครเนี่ย <laughs> ท้องฟ้ามืด ฝนตก แล้วก็เข้าถ้ำเหรอ เฮ้ย ศิลา ศิลาอะไรบางอย่าง อะไรอะ ผมไม่รู้นะว่าอะไร แต่เพลงติดลิขสิทธิ์แน่นอน แฟนซีนาติก อะไรนะ เออไม่ไม่รู้นะ ข่าวด่วนค่ะ มีฝนตกอยู่ที่ เอ่อ ทาง ทางใต้ของโรเนีย อ่า ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ แล้วก็ระวังเปียกฝนด้วย <laughs> อ่ะ ผมไม่อ่านละกัน มันยาวเกิน <laughs> เดี๋ยวมันยาวเกินไป เฮ้ย ว้าว เป็นตัวละครแบบนี้เลย เออ เฮ้ยลูกรัก เออ ลงมาข้างล่างหน่อย อุ๊ย คุณแม่ อ๋อ อยู่นี่เองเหรอ คุณพ่อเพิ่งเรียก เออ เพิ่งโทรมาเมื่อกี้น่ะ เขาบอกว่าเขา เออ อยู่ที่ เออ ฝนตกตรงนั้นนั่นแหละ เขาบอกว่า เออ หินน่ะ มีอะไรเปลี่ยนไป นั่นแหละที่ เออ เขาจะให้ลูกดูอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาเอาอะไรให้ดูก่อนนะ นี่ อันนี้คือ Lumi Watch <laughs> นาฬิกาเหรอ <laughs> ให้กดปุ่ม แล้วไงอ่ะ โปรดใส่ชื่อ เออ Sunday อ้าว เดี๋ยวก่อนทำไมเป็นแบบนี้ โอเค หายละ S U N D A Y Sunday ใช่ โรเรีย ไอ ดี Sunday ไอ ดี เดี๋ยวก่อนมันบอก ไอ ดี เหรอ นี่คือ Lumi Watch อันใหม่นะ เออ เอาไปเถอะ อย่าลืมเช็คลูลูเมียนด้วยนะ เออ เขาบอกว่าให้ไปหาคุณพ่อนะฮะ เฮ้ย วิ่งได้ แล้วต้องไปหาคุณพ่อตรงไหนอะ วิ่งตามทางไปแล้วกัน สวัสดี ขอผ่านทางหน่อยสิ ขอผ่านทาง หรือไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่อ่ะ เราต้องไปไหน อืม ผมต้อง อ๋อ ทางนี้เหรอ มิดดิกไซอ๋อ โอเคฮะ โอ้โห ติดติดติดอ๋อ อยู่นี่ไง ซันเดย์ <laughs> เออ สงสัยน่าจะ เออ ได้ข่าวมาจากแม่ของเธอแล้วนะ เออ พ่อไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้น เออ ข้างนอกฝนตกแล้วก็ เออ พวกเราก็มาหลบในนี้น่ะ แล้วก็ เออ หินพวกนี้มันเหมือนจะเปล่งแสง แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรด้วย เอ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรอ่ะ มันเปล่งแสงอยู่แล้วเหรอ อ้าว หาย อุ้ย แตก อ้าว ไปข้างนอกแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เอ่อ แท็บเล็ตมันไปแล้ว <laughs> แล้วก็ต้องชาร์จสักหน่อยถึงจะทำเอามาใหม่ได้ โอเค นั่นดีบลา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 ไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้ว แล้วเรื่องเยอะจัง เหมือนคุณพ่อน่าจะบอกว่าให้ไปเอาลูเมียนนะคะ น่าจะเป็นโปเกมอน โปเกมอน อาฝนหายตกแล้ว ต้องไปไหนอะ อ๋อทางนี้ทางนี้ ผมงงทางมาก วิ่งไปเลย วิ่ง แล้วต้องวิ่งไปไหนอะ วิ่งไปไหนท่ามก่อน ยังไม่รู้เลย ต้องวิ่งไปไหน <laughs> นี่อะ Loomian Laboratory of Roria โรเรีย น่าจะเป็น เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เข้าไปเลย ปิดประตูด้วย เฮ้ย Sunday เออ ดีนะที่เอิมปลอดภัย บลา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  ทำไมนานจัง โอ้ เออ ต้องใช้ของฉันไหมบลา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 ไม่สนหรอก ไม่สน ทำไมมันยาวจัง เฮ้ยหยุดพูดได้แล้ว จะคนเขาจะเล่นเกม เขาไม่อยากอ่านเนื้อเรื่อง เนี่ยเนื้อเรื่องเต็มหน้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่เอาเนื้อเรื่องแล้ว เออ เสร็จสักที เขาให้เลือกลูเมียน เอาล่ะทุกคน เออ พวกเธอจำ Sunday ได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่เคยเล่นเลยจำได้ง่าย <laughs> อุ้ยน่ารักเต็มเลย อุ้ย เออ วีวาย หลับอยู่ เอ้ย นี่ไงมาแล้ว เขาให้เลือกอันสักตัวหนึ่งค่ะ เออ แอมบิด แอมบิด สโน สโนครับ หิมะครับ <laughs> นี่ เออ อืม ผมเอาอันนี้ น้ำแข็ง yes อ่า เปลี่ยนชื่อไหม อ่า เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อว่า เออ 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 ไอ ไอซี่ <laughs> ไอซี่แล้วกัน อ้าวคุณอ้าวคุณแม่บอกว่าให้ต่อสู้กันนะ อ่ะโอเคได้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  คุณแม่ท้าคุณให้ต่อสู้เอออะไรเนี่ย ไปเลยไอซี่ ต้องต่อสู้ ตืดตืด อ๋อนี่ไงจะบอกด้วยเออสู้สู้เลย เฮ้ยกดสู้ดิ สไตล์เฟอร์รี่ เอ่อเฟอร์รี่เหรอ ใช้เลยเฟอร์รี่ ใช้พลังเฟอร์รี่ดีไอ้ดี ไม่เห็นใช้เลย ใช้เลย เขาใช้ท่าสไตล์มา ไม่เจ็บเลย นี่แน่ โอ้โหโรยน้ำแข็งใส่ วูเกือบตายโอ้โห แปลว่าตรงนี้ดี งั้นเออสไตล์ไป ใช้เบสบวกพลังป้องกันเหรอ นี่แน่ เกือบตายแล้ว สไตล์ไปอีกรอบนึง บวกพลังป้องกันอีกแหละ นี่แน่ไม่ตายสักที อีกรอบนึงตายแน่นอน ใช้แบกอีกแหละ ตีไปอีกรอบนึง นี่แน่ ชนะแล้ว <laughs> ง่ายมาก <laughs> อุ้ยเวลอัพเลย ทำดีมาก อู้ได้ได้สองร้อยสี่สิบเหรียญเลยเหรอ อ้าวคุณพ่อเรียก เอ่อบลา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  มีอะไรเนี่ย คัชมาแถวให้ไปที่คัชมาทาวเหรอ คุณคุณแม่ให้เออกุญแจมาเหรอโอเคได้เลย ออกประตู ผมอยากจับโปเกมอนสักตัวหนึ่ง เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จะกลับเข้ามา ไม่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 กลับออกไปออกไปออกไป <laughs> ไม่ได้จะเข้ามาในนี้อุ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้โห แล้วผมต้องไปที่เกรลฟอเรสต์แล้วไหนคือเกรลฟอเรสต์อ่ะ น้องโปเกมอนตามมาอ๋อน่าจะนู่นแน่เลย เออ ปีสปีส มีคนโทรหาคุณ อ้าว คุณแม่อย่าเพิ่งโทรมาสิ คุยกับคุณแม่สิ <laughs> รถหนึ่ง ไหนดูดิมีโปเกมอน อุ๊ย อะไรอ่ะทไวโต้ ไปเลยไอซี เออผมไม่กล้า ใช้อันเนี้ย เดี๋ยวอีกฝั่งตายก่อน ใช้นี้เลย ยิ อะ ทำไม เออเมลีดาวอ่ะ ไม่รู้อะต่ออีกรอบนึง ไม่นะ เขาลดพลัง เออเขาลดมานาเรา หรือพลังชีวิตก็ไม่รู้ item เลย item สิ แล้วก็ Capture this ใช้เลย คุณไม่มี Capture this what เอาไม่มีเหรอ ไม่มี ไม่มีก็ฆ่าเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ อย่านะ นี่เน่ ไม่ตาย เขาเขาไม่โจมตีเราอะ อ้าวมันทำอะไรของมัน นี่เน่ตาย <laughs> ได้ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ พี โอ้ยเมื่อกี้หลุด <laughs> ผม ผมว่านะ มีคนยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าผม วัด เดี๋ยวก่อน อุ้ย เสือเหรอ อู้ โอเค ได้เลย เอ่อ เฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่ นี่เน่ ไม่ตาย ใช้แกร็บอุ๊ย ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย ลดแค่สอง โอ้โห กากมาก เจอโปรยน้ำแข็งหน่อย นี่แน่ ตาย <laughs> ผมว่านะ ผมอัพ เอฟ พี เออ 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 ก็ ไหนขอลองสู้หน่อยสิ มา เขาท้าต่อสู้เรานะฮะ เขาส่งอะไรมา เขาส่งเสือ เสือน้อยตัวเมื่อกี้มา กากตดแน่นอน เฮ้ย เขามีสองตัวเหรอ ยิงไป ใช้พลัง น้ำแข็ง นี่เนี่ย <laughs> รอบเดียวเกือบตาย อุ๊ยอุ๊ยโดนกัด โดนเข้าแค่หนึ่งเนี่ยนะ นี่แน่ โปรยน้ำแข็งไปอีกรอบนึง เย่อีกฝั่งตายไปแล้ว อู้ได้อุ้ยเวลเวลอัพกลางคัน <laughs> คุณจะเปลี่ยนไหมไม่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  อุ้ยเขาส่งเขาส่งอะไรมาหนอนเฮ้ยงั้นเข้าทางเลย เพราะว่ามันมีลูกศรขึ้นอยู่นี่แน่ อู้อู้ตายเลยรอบเดียวตาย <laughs> รอบเดียวตายเลยเหรอโห โกงมาก เย่ได้เจ็ดสิบสองบาท <laughs> อุ้ยใครเนี่ย มีของให้ไหมหนอ โอ้ยไอตัวนี้ใหม่แหละ อ่างั้นผมสู้ไปเรื่อยๆแล้วกันเก็บเก็บ เอ็กซ์ พี โจมตี นี่แน่ ตาย ตายเลยฮะ รอบเดียวตาย อุ้ย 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 มีของเหรอ อืม เหมือนน่าจะไม่มีนะ อืม <laughs> ผมขอไม่สู้แล้วก็ โอ้ย ไอตัวนี้ใหม่แหละ ขนาดไม่สู้ เอ่อ คนที่จะมาท้าสู้ แต่ต้องสู้กับไอตัวนี้เนี่ยนะ อ่า ใช้น้ำแข็งไป ตาย <laughs> เดียวตาย โกงมาก น้ำแข็งที่โกงมาก เขามองเราเลยนะ สวัสดี ไม่สู้ด้วยหรอก อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เช็ค อ้าว อ่ะ อ่ะ ขอสู้หน่อยละกัน ไหนขอลองสู้หน่อยฮะ จะได้เงินมาด้วย โอ้ ไอตัวนี้เหรอ บอกเลยรอบเดียวต้องตายแน่ๆ นั่นไงจริงด้วยรอบเดียวตาย เวลแปดแล้ว เออ ไม่สลับ ไม่สลับ เขาส่งหนอน โอ้ ส่งหนอนมาอย่างนี้ง่ายเลย ตายแน่นอน ใช้เฟอร์รี่ เฟอร์รี่ <laughs> พลัง ผมจะเรียกว่าพลังโกยน้ำแข็งแล้วกัน โอเค ไปแหละ <laughs> เออเชสมาทาว วู้อยู่ที่ไหนเนี่ย อืม แล้ว เขาให้ไปไหนอ่ะ อืม นี่เหรอ อุ้ย น่าจะใช่นะ นี่ไงเกลฟอเรส เอ่อ เหมือนเขาน่าจะบอกว่าสร้างไม่ได้อะเหมือนน่าจะเจอปีศาจ มั้งในป่า บลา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 ไม่สนหรอก <laughs> ไม่อ่านหรอกเนื้อเรื่องเยอะไปไปแล้วไปไปแล้ว <laughs> นี่เธอ มานี่สิ มีอะไร ต้องการให้ช่วยเหรอ โอเคได้เลย เดี๋ยวเข้าไปในป่าเอง <laughs> อ่ะไปแล้ว คุณลุงเขาไปแล้วอ่ะ งั้นเขาไปในป่าเลยแล้วกัน มีของให้เก็บไหมอ่ะ เหมือนน่าจะไม่มีอ่ะ เออ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว ไอเทม มีนี้ไหม ก็ไม่มีอยู่ดี อ่ะ มันต้องสู้อย่างเดียวแล้วแหละ มีแค่ตัวเดียวก็สู้ได้อ่ะ นี่เนี่ย แล้วมันไปซื้อของจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ อ้าว เกือบตาย ใช้อะไรอ่ะ ใช้เพิ่มป้องกันตัวเองเหรอ สวยแล้ว แปลว่าถ้ามันโจมตีมาคือตายแน่เลย นี่แน่โปรยน้ำแข็งไป ตาย อู้เกือบเวลอัพเนี่ย จะเพิ่งโผล่มานะ อู้อุ้ยอุ้ยของ โอ้ย <laughs> เออกรูกรับบี้กรับบี้เหรอ มันทำอะไรได้อะ <laughs> คือผมเอาน้ำแข็งมาคือเลือกถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย เพราะมันแบบตีรอบเดียวเกือบตายทุกตัว เอาแต่นี้ตายเลย <laughs> ปึ๊บปึ๊บรีบวิ่งไปรีบวิ่งไป นั่นอะไรอ่ะ มีของให้เก็บไหมอ่ะ ผมอยากได้ Capture Disc อ่ะ <laughs> อยากจับ มันคือ คือ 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 อะไร เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ อะ อืม ก็น่าจะไม่มีอะไรต่อแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไหนดูดิ มีความสุขไหม อ้าว กดไม่ได้ อ้าว ไม่มีความสุข ไอซีเหนื่อย อ้าว โอเคได้เลย